ครับ สวัสดีครับ ผมสมศักดิ์ พรหมดำนะครับ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงาน นะครับ ที่ทำงานก็อยู่ใกล้สนามไทยสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ ตอนนี้รับราชการในตำแหน่งรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งทำให้มีกำลังใจในการทำงานอีกเยอะเลยนะครับสำหรับรางวัล ศิษย์เก่าดีเด่นประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ในวันนี้นะครับ พูดถึงความประทับใจนะครับ ตอนเรียนเนี่ย ทั้ง ตื่นเต้นทั้ง ท้าทายเนื่องจากว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดแข็งก็คือว่า ในกลุ่มเพื่อนที่เรียนนะครับ ของพระนครเหนือเราเนี่ย เราช่วยกัน นะครับ ก่อนที่จะมีการสอบ เพื่อนที่เก่งๆก็มานัดติว นะครับ ว่าเรื่องนั้นเป็นยังไงเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับทำให้เรามีความรักความสามัคคีแล้วก็ช่วยกันไปได้ในกลุ่มแบบนี้คือสิ่งที่ที่มันเกิดขึ้นระหว่างเรียนนะครับแล้วในเพื่อนๆก็จะช่วยกันทำให้คนที่เรียนก็สามารถผ่านไปได้ตรงนี้นะครับ สิ่งสำคัญเลยผมมองว่า ทาง ผมตอนผมเรียนเป็นสจพอยู่นะครับ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเพิ่งมาเป็นมจพทีหลังเนี่ยสจพเนี่ยสอนให้เรานะครับ มองไปข้างหน้า กล้าที่จะคิด กล้าที่จะทำ กล้าที่จะนำในการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ แล้วก็ เครือข่าย ที่ช่วยกัน นะครับเพราะหลักต่างๆเหล่านี้ทำให้เรามาใช้ในการ ทำงาน นะครับ เพราะเวลาเราทำงานไปเนี่ย จากที่มจพสอนเรามาตรงนี้เนี่ยเราก็เอามาใช้ในการทำงานมันยึดหลักในการทำงานเนี่ย เพื่อส่วนรวมนะครับ เพื่อประโยชน์ที่มองถึง สังคมแล้วก็ประเทศชาตินะครับ นั้นเรื่องของของเครือข่ายที่ได้มาจากการไปเรียนเนี่ยสิ่งสำคัญมาก นะครับ แล้วมาช่วยกับเพื่อนผลักดันเราในการทำงานในวันนี้ครับ ในส่วนของมจพอันดับแรกก็คงต้อง ขอบคุณแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคณะ ผู้บริหารทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านอธิการบดีนะครับท่านอธิการสุชาติที่ ต้องบอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ ในการที่เข้ามาขับเคลื่อน ความเปลี่ยนแปลงของมจพเป็นอย่างมากนะครับ ท่านผลักดันในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเน้นการวิจัยต่างๆนะครับ ซึ่งจะทำให้มจพเราเนี่ยนะครับ สามารถไปเป็นมหาลัยชั้นนำของประเทศ แล้วก็เป็นในภูมิภาคหรือในระดับโลกต่อไป อันนี้สิ่งที่ รู้สึก ดีใจอย่างมากนะครับสำหรับคณะผู้บริหารที่ที่มาขับผลักดันมาทำให้เกิดการพัฒนา จากที่ ผมเรียนเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ แต่มันเห็นความพัฒนาที่เปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยนะครับ สำหรับน้องๆครับน้องๆต้องบอกว่าโชคดีนะครับ ที่มีโอกาสเข้าอยู่ในรั้วของมจพ ที่นี่เนี่ยนะครับ นอกจากมีบุคลากร โดยหลักของการสร้างบุคลากรที่นี่นะครับ ในการผลิตน้องๆไปเนี่ย เน้นทั้งวิชาการแล้วก็เป็นเรื่องของภาคปฏิบัติด้วยนะครับ ทุกคนจะยอมรับว่าที่นี่คือ วิศวกรภาคปฏิบัตินะครับ ต้นแบบจากเยอรมัน นะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆเข้ามาเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีต้องเก็บเกี่ยวนะครับ ความรู้ประสบการณ์ ในเรื่องต่างๆให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็รวมถึง น้องๆต้องเป็นคนที่รักที่จะเรียนรู้ สิ่งใหม่ๆ ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะ เผชิญหน้ากับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คงขอขอบพระคุณ ครับคณะกรรมการ นะครับ คณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือทุกท่านนะครับ ที่มอบรางวัลนี้ให้กับผม แล้วก็ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นครับ ขอบพระคุณครับ